สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าลัคนาราศีใดบ้างที่เข้าเกณฑ์ ดวงดีดวงเฮงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ทั้งหมดนั้นสมัยคัดมา หก ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าอีก หก ลัคนาราศีที่เหลือนั้นจะดวงไม่ดีไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เราก็จะคัดมาเฉพาะลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์โดดเด่นจริงๆนะ และจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ ว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ จะคัดมาทั้งหมด หก ลัคนาราศีนี้ และก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าทำไมคุณถึงติดเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงรวยปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ คุณจะไม่ติดโผก็ไม่ได้เลยนะคะ เพราะดาวใหญ่ๆถึงสามดวง นั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวพระราหูได้โคจรอยู่ในภพอยู่ในเรือนที่ดีนะคะ และทั้งสามดาวนี้ก็ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์ดาวดวงแรกที่เราจะกล่าวถึงนะคะ นั่นก็เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ จริงๆแล้วดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะ แต่อยู่ร่วมกันกับดาวพระพฤหัสในช่วงที่ผ่านมา ดาวใหญ่ทั้งสองดวงมาอยู่ในบ้านเรือนเดียวกันเหมือนเสือสองตัวที่อยู่ในถ้ำเดียวกันต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่เต็มกำลัง แต่ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปีค่ะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็จะอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์เอง และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีทำหน้าที่ของตัวเองสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เต็มกำลังมากยิ่งขึ้น ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความเข้มแข็ง มีพละกำลัง และจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็มีเกณฑ์ราบรื่น เพราะดาวประจำเนื้อประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ มันยังหมายรวมถึงสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ ที่คุณนั้นก็จะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงกิจการงานของคุณที่คุณทำอยู่จะมีความสำเร็จและราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าลักษณะของดาวพระเสาร์จะเป็นลักษณะของการลงมือทำ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ได้หมายความว่าคุณจะนั่งรอโชคชะตา คุณจะนอนรอโอกาสไม่ใช่นะคะ มันต้องเป็นลักษณะของการเหนื่อย ความพยายามต้องสู้ ต้องลงมือทำแบบนี้ค่ะ แล้วจะเจอกับความมั่นคง แล้วจะเจอกับความรุ่งโรจน์ ชาวลัคนาราศีมังกร สมัยขอบอกได้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงทำอะไรด้วยความเต็มที่เต็มกำลังนะคะ จะมีเกณฑ์ยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ ดาวต่อมานะคะ ซึ่งเป็นอีกดาวหนึ่งที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณ นั่นก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะทำการโคจรโยกย้ายจากเรือนปุตตะ เข้าสู่เรือนพันธุค่ะ และการย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะคะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกร ดาวการเงินของคุณเป็นเทวีโชค คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับ เอ่อ สนับสนุน เกื้อหนุนจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงค่ะ ดาวการเงินโคจรมาได้กำลังที่มากขึ้นแบบนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะหาเงินได้นะ มีเกณฑ์ที่ช่องทางงานที่คุณทำมันจะก่อเกิดลาภผล มันจะมีผลประโยชน์ที่ส่งมาถึงตัวคุณ หรือท่านใดที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะ มีเกณฑ์ที่จะมีจ็อบเสริม จ็อบเล็ก จ็อบน้อยที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำ บางคนออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเอง มาจับธุรกิจ มาทำธุรกิจของตัวเองแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าดาวพระราหูจากเดิมที่เคยอยู่เรือนปุตตะนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ นั่นก็หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนกำลัง พอย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคในครั้งนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน บางคนได้ทรัพย์สินมาครอบครอง บางคนอยากจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่แบ่งทาง แบ่งมรดกให้ลูกหลาน ก็จะสำเร็จและราบรื่น บางคนต้องการจะแบ่งที่ขาย บางคนซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถ ประมาณนี้มันจะมีเกณฑ์สำเร็จและราบรื่นเป็นอย่างดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะแต่สำหรับสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือการกระทำงานสิ่งใดให้พยายามทำอยู่ในกฎอยู่ในกรอบค่ะ อย่าทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของสีเทา อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ไม่อย่างนั้นผลที่ตามมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ จะมีคนเพ่งเล็ง จะมีคนคอยจับผิดคุณค่ะ อาจจะมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นบ้างในระหว่างปีนี้นะคะ แต่ชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี รวมถึงการที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้นะ บางคนได้ซื้อบ้านซื้อรถกู้เงินจากธนาคารหรือบริษัทสิน เอ่อ บริษัทสินเชื่อต่างๆ เพื่อที่จะมาซื้อบ้านซื้อรถแบบนี้เป็นไปได้นะ มันเป็นการสร้างหนี้แต่ได้ทรัพย์สินมาครอบครอง หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการซ่อมแซมต่อเติมบ้านออฟฟิศสำนักงานต่างๆ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งพันธุยังหมายถึงญาติพี่น้อง พันธุยังหมายถึงครอบครัวนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ขัดแย้งกับคนในบ้าน หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีลักษณะที่คนในบ้านไม่ถูกกัน แล้วคุณเป็นตัวกลาง คุณก็เป็นบุคคลที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความอึดอัดใจ หรืออาจจะมีคนในบ้านเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นไปได้นะคะอีกดาวหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าส่งผลดีต่อดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมังกร นั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะจะโคจรจากเรือนกดุมภะเข้าสู่เรือนสหัชชะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบ สิบสอง ปีนะ นั่นก็คือการโยกย้ายช่วงวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ งานใดที่ชาวลัคนาราศีมังกรหยิบจับทำที่มันมีความข้องเกี่ยวกับออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลนะคะ ก็จะมีมุมที่ดีราบรื่นมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับผู้คนพบปะผู้คนมากขึ้น มีการติดต่อ มีการสื่อสาร มีการเจรจาต่อรอง มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี มีลักษณะของการซื้อมาขายไป ใครทำธุรกิจการค้าการขายก็จะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นยังเหนื่อยอยู่นะ ต้องบอกว่าขยันมากขึ้นก็มีเกณฑ์ได้มากขึ้นตามนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่เหนื่อยค่ะ เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวของการลงมือทำ ดาวพระเสาร์ชอบคนขยัน ดาวพระเสาร์ไม่ได้ชอบคนที่อยู่นิ่งอยู่เฉย เพราะฉะนั้นปฏิบัติตัวทำตัวเองให้สอดคล้องกับดวงดาวจะดีที่สุดนะคะ อย่างไงก็ตามจะส่งผลให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเดินทาง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้นนะ เป็นไปได้บางคนอาจจะวางแผนท่องเที่ยว บางคนอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปพบปะลูกค้า เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือเดินทางระยะใกล้ก็ตามแต่ แต่มันจะถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดวงดีเฮงรวยปังในปีนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ